สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ติดตามนะครับ สวนเอาฮาว่า บาย จานหนึ่งนะครับ นะฮะถ้าภาคเกษตรเขาเรียกว่าจานหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำไมวันนี้ จะมาคุยเรื่องอะไรครับวันนี้จะมาคุยเรื่องของการถอดเงาะ ถอดเงาะคืออะไรครับคือการเม็ดทุเรียนบ้านนั่นแหละครับนะฮะ เม็ดทุเรียนจะมีอยู่สองลักษณะก็คือเม็ดทุเรียนป่ากับเม็ดทุเรียนบ้าน แต่ถ้าเม็ดทุเรียนป่านะเวลาเราเพาะลงไปในถุงเพาะเนี่ย ต้นเขาจะงอก ต้นจริงเขาจะงอกขึ้นมาโดยธรรมชาติแต่ถ้าเป็นทุเรียนบ้านเนี่ย เราต้องมีการถอดเงาะเขาออก เงาะคือยังไงก็คือไอ้ เนี่ยนะครับ อยากจะให้ดู เงาะคืออะไร นี่แหละครับ นะฮะ ก็คือเม็ดของเขานั่นแหละครับนะฮะ ที่เป็นงองอเห็นไหมฮะนี่คือเงาะ ทำไมถึงต้องต้องถอดช่วยเขา ถ้าไม่ช่วยถอดเนี่ย ปลายเขาจะงอเสียเวลาอีกนะครับต้องมีการช่วยช่วยถอดเงาะ ไอเราก็เพิ่งมาดูใน YouTube นะฮะว่าเอ้า ต้องมีการถอดเงาะด้วยใช่เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยผมสั่งเม็ดทุเรียนป่ามาเขาจะขึ้นต้นโดยธรรมชาติแต่ถ้าเป็นทุเรียนบ้าน ยังไงคุณต้องถอดเงาะนะครับเพราะว่าไม่ถอดปลายเขาจะงอทันทีนะครับก็ต้องรีบและผมก็ มันก็เป็นครั้งแรกที่เรา นำเม็ดทุเรียน บ้านมาไม่เหมือนกับทุเรียนป่าครั้งแรกเป็นทุเรียนป่านะครับเห็นไหมฮะและการปลูกของผมก็ ลงเพาะผิดอีกต่างหาก เห็นไหมฮะ เม็ดจมลงไปในดินเห็นไหมฮะ เม็ดจมลงไปในดินเลยนะครับต้องช่วย ต้องช่วย ขุดเม็ดออก ฮะฝังลึกเกินไปนะครับ นั้นคนที่จะ ที่ผมปลูกเม็ดเนี่ยคือเอาไว้เสริมเสริมรากนะครับไว้เสริมรากเห็นไหมฮะว่า ปลายเขาจะงอนะฮะ ฝังลึกปกติเขาจะเขาจะงองี้ใช่ไหมฮะเขาจะงอแล้วเขาก็จะกระดกขึ้น แต่เนี้ย ฝังลึก เม็ดจมเห็นไหมฮะเม็ดจมอยู่ในดิน ไม่สามารถที่จะยก ยกเม็ดขึ้นมาได้นะฮะ ยกเม็ดขึ้นมาได้ สังเกตปลายตรงนี้จะงอเห็นไหมฮะ ปลายนี้จะงอละโค้งงอ เพราะนั้น ตรงเนี้ย เม็ดทุเรียนเนี่ย เขาจะมีแขนอยู่สองแขนที่คอยประคองยอด นะฮะคอยประคองยอดถ้าเราไม่ช่วยเห็นไหมฮะ มันก็จะงออย่างเงี้ยนั่นก็ลองช่วยเขาหน่อยก็คือ ต้อง นะครับ พอดีเอาลงตะกร้านะครับเนาะ ช่วยเขาช่วยเขาประคอง ไงดี เพราะกลัวยอดที่กลัวยอดหัก อาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างกลัวยอดหักก็ต้องประคอง เพื่อที่จะหักแขนเขาออก อ่านะครับ หักแขนเขาออกแขนเขาจะมีแขนเขาจะมีอยู่สองข้างสองข้างของยอด นะ นะครับอันนี้ก็จะเป็น เพราะแขนเราเนี้ยก็คือจะเป็นอาหารของเขาที่ที่เลี้ยงนะครับเป็นอาหารของเขาที่เลี้ยง สิ่งสำคัญคือยอดเห็นไหมฮะอันเนี้ยยอดงอละก็ไม่เป็นไรก็ต้องรีบ รีบหน่อยเพราะว่าตอนนี้ ลง ลงไว้ ลงไว้สิบกว่าตะกร้านะครับตะกร้าละ สองถึงสาม เม็ด ตอนนี้ก็ต้องรีบถอดเงาะครับเพราะว่า ฝังลึกเกินไปนะครับต้องรีบถอดละ เมื่อเช้านี้ก็ถอดได้หลาย หลายหลายเม็ดละนะฮะแต่ต้นนี้ที่ทุกท่านเห็นนี่เป็นต้นตัวอย่างเห็นไหมฮะ งอเลยเห็นไหมฮะ ปลายงอเลยฮะ ฮะเพราะนั้นการการเพาะเม็ดทุเรียนทุเรียนบ้านหรือว่าทุเรียนที่เรากินเนี่ย พยายาม เพาะลอยๆเพื่อให้เขา อย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ย อย่างอย่างตรงเนี้ยที่จะเห็นเห็นไหมฮะ นะฮะตรงนี้ที่เห็นเนี้ยเห็นไหมฮะ ปลายเขาจะเผยอขึ้นมานะครับ ก็จะธรรมชาติของเขา นะฮะธรรมชาติของเขานะฮะ ต้องถอดเงาะตรงเนี้ยออกนะฮะแต่นี้ยังไม่ยาวครับ ยังไม่ยาวเดี๋ยวรออีกสัก ให้ให้ให้เห็นแขนสักระยะหนึ่งเดี๋ยวค่อยถอดเงาะเขาออกนะฮะ แต่หลายๆตะกร้าเนี่ยของผมเนี่ยอย่างเนี้ยจมเห็นไหมครับ ปลูกไม่เป็นเม็ดจมอีก จะต้องต้องขุดครับ <laughs> ต้องขุดเพื่อที่จะ เพื่อที่จะ ให้เม็ดเนี่ย โตขึ้นโดยธรรมชาติฝังลึกอีกต่างหากนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวก็เน่าอีกนะฮะยอดก็จะเน่าอีก ยอดจะเน่า นะยอดจะเน่านะฮะยอดก็จะเน่า เดี๋ยวให้เขายาวอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ถอดเงาะออกนะครับตอนนี้ต้องต้องรีบ <laughs> ตอนนี้ตอนนี้ต้องรีบเลยนะครับต้องรีบเลยอันนี้ก็เห็นไหมฮะ พยายามที่จะขุด อันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องถอดละถอดเงาะออกนะฮะ รู้สึกว่าปลายจะยาวข้างในนะครับปลายจะยาวเดี๋ยววิธีการถอดเงาะ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้เป็นตัวตัวอย่างให้ทุกท่านเห็นนะครับการถอดเงาะ อันนี้เดี๋ยวผมต้องรีบถอดก่อนนะครับเดี๋ยวไม่ทันนะครับปลายจะงอหมดนะครับ ก็นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่ เรากำลัง เอานำทุเรียนมาปลูกในภาคเหนือนะครับในภาคเหนือที่นี่ที่อำเภอสารภีครับตำบลสันทรายบ้านภาษาเองนะครับก็มาเที่ยวชมได้ครับวิธีการต่างๆหรือว่าติดตามใน YouTube ได้นะครับเดี๋ยววันนี้ต้องต้องขอรีบในการถอดเงาะตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าสั่งมาเยอะนะครับโอเคฝากไว้ครับติดตามกันกดไลค์กดแชร์นะครับ